เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับผม ผมได้สั่ง ssd ของไอ Acer นะครับ มา สองตัวครับผม สองลูก เป็นความจุที่ สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับผม สองตัว ในกล่องก็มีน็อตมาให้สี่ตัวครับผม น็อตยึด แล้วก็มี รายละเอียดหรือคู่มือ ได้มาเหมือนกันครับผม สองกล่อง มีสติกเกอร์ Acer นะครับผม น่าจะเป็นของแท้ครับ ผมสั่งมาจากร้าน Lazada ครับผม รายละเอียดก็มีบอกนะครับผมตามนี้เลยครับ ความเร็วการเขียนการอ่านนี่ครับผม อยู่ที่ ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ นี่แหละครับ ความเร็ว ลูกหนึ่งก็ผมซื้อมาก็ หกร้อยแปดสิบนะครับผม สองลูกก็พันประมาณพันกว่าบาทครับผมสองลูกเนี่ย ใครสนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทางร้าน ไปให้สั่งนะครับผม นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมให้ ลงทะเบียนสินค้าหรือเปล่า ไลน์ เฟซบุ๊ก อะไรก็มีนะครับผม มีเบอร์โทรให้ด้วย ใครสนใจเดี๋ยวติดต่อตามนี้เลยนะครับผม